นี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ ก็ไม่ได้มาหาพี่สับรถนานนะครับผมเพราะว่าวันอาทิตย์หยุด ขับรถผ่านก็ไม่เห็นนะครับไม่ได้แวะ ก็คือรู้สึกว่ากับ จำนวนพระก็จะลดลงเลยนะ
ลดลงครับ
ลดลง
วันนี้หายาก
อันนี้ก็50 100 องค์ละ100ช่วงนี้ได้มีอะไรใหม่ๆไหมครับผม
มีนี่อย่างเงี้ยใหม่ๆครับอย่างมีหลวงพ่อแดงมีก็ อย่างเงี้ย
ตัวนี้ แถวนครปฐมหลวงพ่อชุนกำลังดัง
เขาชุนวัดอะไรครับ
วัด แถวนครปฐมจำชื่อไหมวัดวังตะกูหรือเปล่า
วัดวังตะกู
ครับถ้าจำไม่ผิดนะ รูปถ่ายเยอะเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ มีดหมอด้ามใหญ่จากไหนครับพี่
นี่ของหลวง อันนี้หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับนี่ของหลวง
อ๋อ
อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยครับ อันนี้หลวงพ่อกวยปี 64
แต่เป็นรุ่นใหม่นะ
ครับผมเป็น
อันนี้รุ่นอะไรนะฮะ
อันนี้มันเป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนน่าจะเป็นยุคกลางนะครับ
ดูไม่เป็นนะเนาะ เปิดไว้แพงไหมครับ
อันนี้ผมเปิดไว้ 3,000 ครับ
อ๋อ นี่ก็5,000ว่ะ
อันนี้เปิดไว้45ครับ
อ๋อ45อันนี้รุ่น
นี่ปี64
ปี64รุ่นใหม่
ครับผม
ได้มานานยังครับผม
ได้มานานแล้วครับ ผมเอาออกมาตั้ง
ขอดูชุดนี้หนะครับ พระคำข้าวนะครับผม นี่ของหลวงตามาเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่เหรอ
หลวง
โคตู
ปูดูเลยครับ
อ๋อ
หลวงปูดูเลยครับ แค่น้ำชาเนี่ย
หลวงพ่อสุด เนื้อดินที่ไหนครับ
อันนี้ วัดบะหลวงพ่อทองอยู่วัด สมุทรปราการนะครับหลวงพ่อทองอยู่
วัดบางสะเลนบอก
วัดบางหัวเสือบางอะไรครับ
บาง หัวเสืออ๋อ
อยู่ที่สมุทรปราการ
อันนี้ไม่รู้ที่เนาะ
อันนี้หลวงพ่อรอด วัดโพนอนครับ
ใต้ฐานมีอุดอะไรไหมครับ
อุดครับ อันนี้ออกสุพรรณครับ
อันนี้ปี12ถ้าจำไม่ผิด
ครับอันนี้พิธีดีครับเกจิแล้วอันนี้เป็นล้อแตก
ปี18พ่อเงิน พ่ออุ่น ของพ่ออะไรของพ่อจงเหรอ
อันนี้ วัดหัวถนนหลวงพ่อหวดรุ่นแรกปี14
หัวถนนสุพรรณอยู่ที่ไหนนครสวรรค์อ๋อนครสวรรค์
นครสวรรค์
พ่อทองอยู่นะครับ
พ่อทองอยู่ อันนี้หลวงปู่โต๊ะออกวัดสมภาร
อ๋อ สภาพศึก แบบนี้ใบเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ผมเปิดไว้1,800ครับ อันนี้ปีเอาหลวงพ่อผมออกครั้งที่หนึ่งแต่ เป็นนี่ครับหลวงพ่อผมทันครับรุ่นเขาเรียกรุ่นแปะฟงครับ
ที่เห็นผมเห็นพระแก้วมรกตอยู่นะฮะ
นี่ครับ
ที่ผมบูชาเพราะ
เนี่ยครับ
ฝันว่าได้ พระแก้วมรกตบ่อย อันนี้ออกวัด
อะไรนะวัดรัตนชัย
วัด รัตนชัยอยุธยาพระพิธีหมู่เนาะ
ครับ วัดจีน ครับ
สวยมากครับ ชอบ เดี๋ยวเอาองค์นี้ฮะที่ใส่นี้ให้หน่อย อันนี้ก็แท้หลวงพ่อโต ปีศูนย์ไหนนะครับ
ปี04หรือ09เนี่ยผมไม่แน่ใจจำปีไม่ได้น่าจะปี04
เดี๋ยวก็ขอเช่า นี่ครับ ราคาไม่แพงหรอกครับแต่เอาไว้ไปบูชานะครับผม พระพิธีดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็มีเบอร์โทรอะไรครับ เบอร์โทรที่สับปะรด
0804369755
755นะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามกับ โรงแรม ทิปอินนะครับ ริมถนนพุทธมณฑลสาย 5นะครับผม นะครับอันนี้เลขที่บัญชี ครับสนใจติดต่อได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่สับปะรดก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามช่องสไตล์คนภูธรด้วยนะครับ สวัสดีครับ